สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป้ไลฟ์แต่เช้าเลยนะคะ เป้ไลฟ์สดอยู่ที่สาขาชลบุรีระยองของเรานั่นเองนะคะ เป็นสาขาที่ 3 นะคะ ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้วันที่ 16 นะคะธันวาคม 2563 นะคะ เป็นวัน หวยออกเนาะก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป้มีรถเก๋งมานำเสนอ 3 คันนะคะ ใครที่ยังไม่มีรถกลับบ้านปีใหม่นะคะ เป้แนะนำให้มาจัดไฟแนนซ์ตอนนี้ยังทันนะคะ ผ่อนกันอีกทีปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเนาะก่อนเป้จะพาไปชมรถเก๋งน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเป้ขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเนาะช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เบอร์โทรนะคะ 0899695577 นะคะ 0899695577 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line นะคะ @sinchai ตามด้วยเลข1นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ส่วนตัวเป้นะคะ 085661 นะคะ 7799 นะคะ 0856617799 เนาะปะเดี๋ยวเราพาชมรถคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น โตโยต้าอันติสนะคะ ปี 2014 นะคะโตโยต้าอันติสปี 2014 นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม New อันติสแล้วเนาะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะ จากศูนย์จากโรงงานกันเลยนะคะสำหรับ อันติสปี 2014 ขนาดเครื่องยนต์นะคะ 1,600 ซีซีเนาะ ตัวนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี เป็นตัว E นะคะสำหรับอันติสตัวนี้นะคะ ปี 2014 ขนาดเครื่องยนต์นะคะ1,600 ซีซีเนาะเป็นตัว E นะคะสำหรับอันติสปี 14 ตัวนี้นะคะ ใครอยากได้ก็รีบมาจับมาจองเลยนะคะ ตอนนี้ราคานะคะ ราคากระหน่ำ summer sale กันเลยเนาะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวไปชมภายในของเขานะคะ นี่เลยภายในของเขาก็จะออกแนวหรูๆนิดนึงนะคะ นี่เลยจะเป็นเบาะผ้าไอเบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ นี่เลยพวงมาลัยนะคะ multifunction แล้วก็เป็นเกียร์ automatic นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ automatic นะคะ นี่เลยก็จะเป็นวิทยุ FM นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับตัวนี้เนาะ คอนโซลหน้าของเขานะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีครีมนะคะ ตัดกับสีเทาเนาะแล้วก็จะเป็นระบบไฟฟ้ารอบตัวคันเลยนะคะสำหรับอันติสปี 2014 ตัวนี้นะคะ เบรก ABS นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ 2 ใบนะคะ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับอันติสนะคะ นี่เลยนะคะ เบาะหนังก็เบาะหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในก็กว้างขวางสะดวกสบายเช่นเดิมเนาะสำหรับอันติสปี 14 นะคะ ปี 2014 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์นะคะ 1,600 ซีซีนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ ราคาอยู่ที่ 339,900 นะคะ 339,900 บาทนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมน้ำมันแล้วก็แก๊ส CNG โรงงานนะคะ จากเดิมเลยนะคะ แก๊สมาจากโรงงานนะคะ สามารถใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊สนะคะสำหรับตัวนี้ใครอยากได้ก็แคปรูปนะคะ ทักเพจได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เป้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยเนาะโอเค ไปดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปของเรานะคะ จะเป็น Toyota Altis อีกเช่นเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นน้องของคันเมื่อกี้เนาะโอเค คันนี้จะเป็น Toyota Altis สีขาวนะคะ นี่เลยก็มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมนะคะ จากศูนย์จากโรงงานของเขาเลยนะคะสำหรับอันติสตัวนี้เนาะขนาดเครื่องยนต์นะคะ 1,600 ซีซีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะสำหรับโคโรล่าอันติสนะคะ ปี 2010 นะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะคะ ตัวนี้นะ นี่เลยนะคะสำหรับอันติสปี 2014 สีขาวตัวนี้นะคะหล่อๆสวยๆกันไปเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ไว้กลับบ้านนะคะ เป้แนะนำเลยนะ รีบมาจับมาจองตอนนี้ยังทันนะคะ ผ่อนอีกทีก็ปีหน้ากันเลยนะ โอเค คันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะพวงมาลัยของเขาแล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เบาะหนังสีครีม แล้วก็ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะ ตัวนี้แล้วก็คอนโซลหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ นี่เลยสีครีมตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์มี automatic นะคะ เกียร์ automatic นะคะ ตัวนี้ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันเลยนะคะสำหรับอันติสปี 2010 ตัวนี้นะคะ นี่เลยเบาะหนังเขาเบาะหลังเขาก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราชมรอบๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเป้จะแจ้งราคาโปรโมชั่นนะคะ คันนี้นะคะย้ำกันอีกทีนึงนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ ปี 2010 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 219,900 นะคะ 219,900 นะคะ ผ่อนประมาณเดือนละ 4,000 กว่าบาทนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เครดิตดีก็จัดฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนกันยาวๆ 84 งวดเลยจ้า โอเค มาดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปก็จะเป็นรถเล็กๆ อีโคคาร์บ้างนะคะ จะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ตัวนี้ปี 2017 นะคะนิสสันมาร์ชปี 2017 นะคะ ตัวนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์นะคะ 1,200 ซีซีนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชตัวนี้นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะ นี่เลยนะคะ ใครอยากดูย้อนหลังนะคะ สามารถเข้าเพจเราได้เลยนะคะ สินชัยสาขาระยองนะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเป้ดูนิสสันมาร์ชคันนี้ก่อนเนาะ นี่เลยนะคะนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ นี่เลยแล้วก็เกียร์เมียนเกียร์ automatic เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ของนิสสันมาร์ชคันนี้เนาะแล้วก็วิทยุ FM MP3 นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะ สำหรับนิสสันมาร์ชปี 2017 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 279,900 นะคะ 279,900 นะคะ โอเค เดี๋ยวเป้พาชมคันสุดท้ายแล้วคันท้ายสุดของวันนี้เนาะ คันนี้นะคะจะเป็นรถตู้นะคะ เป็นรถตู้ไฮเอ็ดนะคะ ตัวนี้ปี 2010 นะคะ เป็นรถตู้ไว้ขนของนั่นเองนะคะ เป็นตู้ทึบนะคะ เรียกง่าย ๆ ว่าตู้ทึบเนาะสำหรับรถตู้นะคะ ปี 2010 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮเอ็ดนะคะ ตู้ทึบนะคะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์นะคะ 2,500 ซีซีนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลเนาะ ภายในของเขานะคะ ก็แบบ อุ้ย นี่เลยนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ก็สามารถใส่ของบรรทุกของบรรจุของได้เยอะกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ รถตู้ตัวนี้นะคะ นี่เลย ปี 2010 นะคะ ราคาอยู่ที่ 359,900 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 359,900 บาทนะคะสำหรับรถตู้คันนี้เนาะใครอยากได้คันไหนหรืออยากให้เป้เอาคันไหนมารีวิวให้ดูนะคะ ก็แคปรูปแคปหน้าจอนะคะ ทัก inbox หาเราได้เลยนะคะ หรือว่าฝากเบอร์โทรนะคะ slash ด้วยจังหวัดให้ได้เลยนะคะ นี่เลยอยากได้ก็แคปหน้าจอทัก inbox ได้เลยนะคะ เจ เจ นะคะสำหรับไม่ต้องไม่เห็นถูกนะโอเค สำหรับตัวนี้เนาะก่อนเป้จะจบไลฟ์นะคะ เดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0899695577 นะคะ 0899695577 นะคะ หรือว่าจะเป็น ID Line เนาะ @sinchai ตามด้วย1นะคะ @sinchai ตามด้วยเลข1นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ส่วนตัวเป้นะคะ ก็ 0856617799 นะคะ 0856617799 นะคะ มีอะไรก็โทรหาเป้โดยตรงได้เลยเนาะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ฝากสาขาของเราไว้ด้วยนะคะ สาขาชลบุรีระยองเนาะ โอเค วันนี้เป้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ